สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ เอาคลิปนี้ก็มาอัปเดตอีกแล้ว TS Tractor วันนี้มีอัปเดตทั้ง4สาขานะ ก็ ช่วงปลายเดือนมิถุนาครับ ส่วนรายละเอียดราคาก็ติดตามชมได้ทางโอกัสโปรนะครับ ช่องของเราก็ ให้ดูคร่าวๆก่อน อันนี้ที่สาขาหนึ่งครับ มีรถเข้าประมาณนี้นะ เสี่ยใหญ่มาแล้วครับกำลัง เตรียมของอยู่กำลังเตรียมรถอยู่ ก็ถือว่ายังไม่เยอะนะ รถน่าจะกระจายไปทั้ง4สาขานะครับ แบ่งๆกันไปนะ จาก รอบก่อนนะต้นเดือนมิถุนาก็ น่าจะออกหมดแล้วครับ สาขาหนึ่งเรียบร้อยครับฝั่งโน้นก็ไม่มีอะไรนะ เป็นรถแยกอะไรครับแล้วก็อีกฝั่งหลังร้านก็ อะไรแยกนะก็ไม่ได้พาชมครับวันนี้ อัปเดตแค่หน้าร้านตรงนี้นะ คันนี้ก็กำลังประกอบนะครับยันมา35แรงคันโน้นก็ แชมป์35แรง อันนี้รถลูกค้าเอามาซ่อม คันนี้ 47,000 สตราด้าตอนเดียวนะครับ คันนี้ 29,000 22แรงหรือเปล่า คันนี้ 29,000นะครับได้ผ่านตัวนี้นะ ขับนิ่มๆเลยนะครับลอง เมื่อกี้ก็ลองแล้วนะครับติด ไปดูได้ทางออกัสโปรนะ คันนี้ก็ติดจองนะครับคันนี้ L4508 คันนี้ 169,000นะครับ เนี่ย L45 บิวเก็บสีให้ใหม่แล้วก็เช็ครั่วซึมเรียบร้อยนะครับ ด้านหน้าผ่านหลัง 169,000ตัวนี้มาใหม่ L1 22 70,000หรือไม่ก็ 79,000นะผมจำไม่ได้ ครับมาต่อที่สาขา3นะ เมื่อกี้สาขา2ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะ มัวแต่ยุ่งๆครับ สาขา3รถเยอะ รถไถก็เยอะครับมี6ล้อ เนี่ย มีรถบรรทุกเข้าใหม่ด้วยนะครับแล้วก็ฝั่งโน้นก็มี ในโรงโน้นก็มีครับ มีพวกรถเกี่ยวนะ ช่วงนี้ก็น่าจะสาขา3ครับรถเยอะสุดนะ ตอนนี้ก็รอเสี่ยใหญ่อยู่ครับ รายละเอียดราคาก็ติดตามได้ทางออกัสโปรนะ สาขา3ประมาณนี้เดี๋ยวไปรอดูสาขา4ครับ ว่าจะมีอะไรบ้าง สาขา4ก็ประมาณนี้ครับ1 2 3แล้วก็มีรถเช่า
เติมลำไปมาก
รัศมี30กิโล
เติมน้ำมันวิ่งอย่างเดียวเลย
ฝั่งนี้ก็ หมดแล้ว
หมดแล้วค่ะตอนนั้นสตาร์ทติดเครื่องหลวมหกลิตร
ขายดีมากครับ โอเคก็ประมาณนี้ครับขอบคุณพี่ปุ้ย
ขอบคุณครับ
แอดมินประจำสาขา4
ค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
ไปแล้วพี่
ค่ะ